สวัสดีครับ ผมหนุ่มหน้ามนคนสะเรนนะครับ คลิปนี้หนุ่มหน้ามนก็อยู่ที่ คอกวัวของลุงเสือนะครับ จะพามาดูพัฒนาการของ เจ้าตัวนี้นะครับ ลูกผสมชาโรเล่ เพศเมียนะครับ ตอนนี้อายุประมาณ 8-9 เดือนนะครับ นี่ตัวนี้ครับ เป็นวัวของลุงเสือนะครับ อายุ 8-9 เดือนเป็น ลูกกลมนะครับ พ่อเป็นพ่อพันธุ์ชาโรเล่เลือดร้อยสายกลมนะครับ วันนี้ก็หนุ่มหน้ามนได้มีโอกาส เข้ามาที่คอกวัวของลุงก็เลย มาถ่ายให้เพื่อนๆ หรือว่าเกษตรกรได้ชมพัฒนาการนะครับ หนุ่มหน้ามนเคยมาถ่ายรอบหนึ่งนะครับ ตอนนั้นตัวนี้อายุประมาณ เดือนกว่าหรือว่า 2 เดือนเนี่ยครับ เดี๋ยวหนุ่มหน้ามนจะขึ้นคลิปที่เคยถ่าย ให้ชมเมื่อรอบก่อนนะครับ ว่าตอนเขาอายุ 1-2 เดือนนะครับ หน้าตาเขาเป็นยังไง นี่ ตอนนี้ก็ใกล้จะเป็นสาวแล้วครับ อายุก็ อยู่ประมาณ 8 เดือนกว่าถึง 9 เดือนครับตอนนี้ เป็นลูกผสมชาโรเล่เลือด อยู่ประมาณ 75% นะครับ ตี 75% ครับตัวนี้ มีเขานะครับ ดูหน้าตา ดูหน้าตาดูแข้งขา ดูเหลี่ยมตัว สวยครับตัวนี้อนาคตดีครับ พัฒนาการก็ถือว่ามาดีมากครับ แล้วดูท้ายนะครับ ท้ายเต็มดีมากเลยครับตัวนี้ วัวอายุ 9 เดือน มาขนาดนี้นะครับ แข้งขาครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เวลาเกือบจะ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ นี่ดูเหลี่ยมตัวครับ สวยอนาคตไกลครับตัวนี้ เนื้อเริ่มมาแล้วครับ ดูแผ่นหลังครับ พอได้เป็น แนวทางให้ เพื่อนๆแล้วก็เกษตรกรนะครับ เครื่องก็ชมพูครับตัวนี้ เป็นลูกผสมชาโรเล่เลือด 75% นะครับ ตัวพ่อเป็นพ่อพันธุ์ของ กรมปศุสัตว์นะครับเป็นพ่อพันธุ์ชาโรเล่เลือดร้อยนะครับ ท้ายเต็มดีมากครับ นี่ก็เป็นแม่ของเขานะครับ แม่ก็ตอนนี้น่าจะท้องอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่ แม่เป็นลูกผสมชาโรเล่เลือด 50% ครับสวยเหมือนกันครับแม่แข้งขาดีใหญ่มากครับ ที่หนุ่มหน้ามนสอบถาม ลุงนะครับตัวนี้ ท้องประมาณ3 เดือนนะครับ ท้อง ราเบนนะครับตัวนี้ ท้องราเบนได้ประมาณ3 เดือนนะครับราเบนก็เป็น พ่อพันธุ์ชาโรเล่เลือดร้อยนะครับของ เอกชนนะครับ เป็นของรามินคารนะครับ ผลงานที่ เจ้าราเบน จ่ายลูกออกมาที่หนุ่มหน้ามนเคยไปเจอก็ผ่านนะครับกระดูกใจ เนื้อหนังเนี่ยมาดีมาเต็มนะครับ นี่แม่ก็สวยเหมือนกันนะครับตัวนี้ แต่แม่เนี่ยจะเป็น วัวหัวโล้นธรรมชาตินะครับ ชาโรเล่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับกินหญ้าดีมากครับ กระดูกใหญ่ครับแม่ ส่วนตัวลูกก็ อายุเพิ่งจะ9 เดือนนะครับโตแน่นอนครับเพราะว่าแม่เป็นวัว ไซส์ใหญ่นะครับ กระดูกโต นะครับ สวยมากครับตัวนี้ นี่นะครับ ดูเหลี่ยมนี้มุมนี้ ลุงจะเพิ่มมาประมาณเคเฮ้ยนะลุงใบบ่ ท้อง3 เดือนนะครับ ตัวแม่ตัวนี้ ผมน้ำมนต์ถาม ลุงเมื่อกี้นะครับ อยู่ประมาณ3 เดือน3 เดือนกว่า แต่ในคอก็จะมีอยู่อีก2 ตัวนะครับ ลุงแกเลี้ยงนี่มีแต่วัวไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวจะพามาชม นี่ดูตัวแดงนี่ครับ ตัวแดงนี่ใหญ่มากครับ น้ำหนัก ไม่ต่ำกว่า700 โลครับตัวนี้ ตัวแดงนี้จะเป็นแม่ของ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ท้อง3 เดือนนะครับ ที่ท้องราเบนอยู่นะครับ ใหญ่มากครับ ใหญ่ยาวนะครับ เป็นสายเขาครับ เขาสวยมาก แล้วก็จะมีอยู่ทางนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ เป็นลูกผสมชาโรเล่ไซส์ใหญ่นะครับ ตัวนี้ น้ำหนักก็ไม่ต่ำกว่า700 โลนะครับ650 ถึง 700 โลนะครับ เครื่องชมพูครับตัวนี้ ท้ายดีนะครับ แต่ตัวแดงนี่ ใหญ่มากครับ เอาไปชโมยนะลุงเดี๋ยวไปซ้อม
โอ้ตอน ทำเล่หน่อย
จำมันบานได้ไหมนะ
เอ๊ะนั่นน่ะ
หนุ่มหน้ามนถามชื่อพ่อวัวกับคุณลุงนะครับ แต่ ลุงแกจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าเป็นของกรมปศุสัตว์นะครับเป็นเลือดร้อยครับพ่อพันธุ์
เทียมพันหน้านี่ก็ พันกลมแต่เรื่องกระทาโยเลือดรอยหมอ
เขาคอกไปแล้วครับ
เป็นเล่นคันเอกชนในหน้านี่
บ้าน
อนุพันธ์เอกชนน้องพวก ราเบน
เข้าคอกไปแล้วครับ
นี่มีเวียดไม้กินกอมหลอกผม นี่ก็ใส่โกนสำนักดูมือที่ใบเคยเจียงเจ็ดน้ำมูก
ปวดทมหรอกเนาะลุงเนาะ ท้องใหญ่มากครับท้องแค่3 เดือนเองตัวแม่ จ่ายลูกสวยครับตัวนี้ ดูครับวัวใหญ่นะครับไม่ใช่วัวเล็กนะครับเนี่ย
แม่ พวกไทย ปรำเคมันทมมัน
ลุงเดินมือแต่นะเดินมาที่มือจมบัว เดี๋ยวให้คุณลุงเดินมา ใกล้ๆวัวนะครับจะได้รู้ว่าวัวใหญ่ขนาดไหนนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นแม่นะครับตัวแม่ของ ตัวสาวน้อย9 เดือนนะครับนี่นะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับนี่ เชื่องด้วยนะครับตัวนี้ เลี้ยงง่ายครับ นี่ตัวใหญ่ใหญ่และสวยด้วยครับตัวนี้ เวนยังไปเดิมเนาะลุงเนาะยืดเนาะ
ยืดแล้ว
บาน ดูครับ กระดูกแข้งขา นี่นะครับไม่ใช่เล็กๆนะครับแม่
ตัดใบแค่เชียง
โอ้ปวดผมเต้เนี่ย
ว่าไทย มือเตาเอือมมันทมไม่นาวปูมีทมเหรอ กินปรำแค่ จนผสมมาแล้วเจือม ให้ซ่อมเจือม
<laughs>
ตัวเวียดบอแท้ บอหันลูกเทียมบูนแท้มานองเนี่ยเจือมเลย
บาทโอ้จะเจริญดองได้เนี่ยเด้อลุงว่าบุญรำดอง
แต่นี่ก็ไปบูนรำดอง
บาท
ឡើងឡើងងាយ
สำหรับคลิปนี้นะครับหนุ่มหน้ามนก็มาถ่ายพัฒนาการ วัวลูกผสมชาโรเล่ 75% ให้ เพื่อนๆหรือว่าเกษตรกรได้ รับชมแล้วก็เป็นแนวทางในการพัฒนานะครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่ กำลังจะเริ่มเลี้ยงวัวนะครับก็ ศึกษาดีๆนะครับอันดับแรกหนุ่ม <coughs> หน้ามนว่า ต้องมีใจรักในการเลี้ยงสัตว์ก่อนเพราะว่าการที่
លក់មួយលក់មួយ40000
เราจะลงทุนแล้วก็ จะได้ในส่วนของทุนหรือว่าเป็นผลกำไรกลับมาเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาหลายปีนะครับ ก็ อันดับแรกก็ต้องมีใจรักก่อน นะครับส่วนทุนทรัพย์ก็ตามกำลังนะครับอย่าไป <coughs> ตามกระแสมากนะครับ สำหรับ คลิปนี้หนุ่มหน้ามนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม